ผมนะครับสวัสดีกันด้วยนะครับผมกลับมากับช่อง mallikagroup กันแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น stage event กันนะฮะ stage event ผมจะสอนวิธีการเล่นนะวิธีการจัดตัวละครในการเล่น stage event นะครับผมโอเคมาเราอยู่ในรอบของพฤศจิกาคือรอบของตัว Ranger ธรรมดานะตอนนี้คือเพิ่มโอกาส2ตัวโหดอยู่นะซึ่ง ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะ2คลิปที่เปิดได้โคตรเกลือทุกคนโคตรของโคตรเกลือเลยทุกคนนะโอเควันนี้ก็ยังอยู่นะ6 ชั่วโมงเอ้ย8 ชั่วโมงต่อครั้งหนึ่งเราเปิดครบ5ครั้งจะได้ตั๋ว3ใบทุกคน ซึ่งถ้าเกิดเรารวมๆกันทั้งเดือนก็ได้ประมาณ50กว่าใบนะถ้าเกิดเราเปิดตลอดแต่ว่าถ้าเกิดหักลบกันแล้วก็ได้ประมาณ30-40กว่าใบก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะ นะครับนะเรื่องกิลใช่ผมลืมขอไป ทุกคนนะคนที่ดูช่อง mallikagroup อยู่เนี่ยใครสนใจเข้ากิลผมเข้ากิลผมได้นะ กิลผมชื่อว่ามาลิการโร่เดี๋ยวผมพาไปดูกิลผมด้วยเลยโอเคนะครับผมเนี่ยคือ กิลผมแบบว่านะคนน้อยมากนะซึ่งต้องการหาคนเข้ากิลแพ็กเกจเลโอนาร์ด ผมไม่เอานะผมหาฟรีได้ทุกคน อะไรเนี่ย เฮ้ยแพ็กโอ้ แพ็กเกจนี่มาอีกแล้วทุกคนแพ็กเกจสนับสนุนการเล่นแพ็กเกจนี่มาแล้วที่ได้ ขี่รูบี้ฟรีนะเดี๋ยวผมต้องไปดูแพ็กเกจนี้ผมเติมไม่แน่ว่ามันถูกมากนะ โอเค นี่ยังเพิ่มอากาศเจสก้านะ เดี๋ยวอันไหนมันมีบอกไหมในนี้นี่ไงนี่ไงกิลตั้งแต่10คนขึ้นไปเนี่ย เดือนมันกิลสองกิลละ10คนขึ้นไปเนี่ยมันจะได้ของรางวัลตามนี้นะก็หาคนเข้ากิลตอนนี้หาคนเข้ากิลอยู่ โอเค เดี๋ยวเรามาดู แพ็คว่า มันคุ้มไหมนะแพ็กเกจ ยังไม่มาหรือไงเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเวลานะ น่าจะยังไม่มาปะ น่าจะยังไม่มาทุกคนแต่ว่าแพ็กเกจไอเนี้ยไม่คุ้มนะส่วนตัวผมว่ามันไม่คุ้มนะ เนี่ย ส่วนตัวผมว่ามันไม่คุ้มนะ119 บาท แต่ว่าใครจะเติมก็เติมได้นะแต่ว่าส่วนตัวผมว่ามันไม่คุ้มใครจะเติมก็เติมได้นะผมก็ไม่ได้ห้ามส่วนแพ็กเกจนี้คุ้มแน่นอนถ้าเกิดเป็นสายเติมก็สามารถเติมได้นะครับผม โอเค แพ็คไอ29 บาทอะคุ้มมากทุกคนบอกเลยว่าได้60เพชรมั้งแล้วก็ ขนนกอีก450 450เพชรนะโอเคก่อนที่เราจะไปลุย stage event เนี่ยเรามาดูกิลผมก่อน นี่กิลผมนะ มีแค่3คนมีแค่3คนนี่กิลมาเลการูทุกคนนะตอนนี้ก็ไปถึงบ้านหลังสุดท้ายแล้วเลเวล8ก็ ขอเชิญชวนนะให้ทุกคนเข้ามาได้ก่อนนะให้ทุกคนเข้ามาอย่างน้อยถึง10คนก็พอแล้วนะ ตอนนี้ขาดคนเข้ากิลมากๆทุกคน เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดมีคนตีอ่ะเดี๋ยวผมจะไปช่วยตีด้วยนะ นะครับนะถ้าเกิดมีคนตีอ่ะผมจะไปช่วยตีด้วยแต่ว่าสองคนที่เข้ากิลอ่ะเขาเลิกเล่นไปแล้วนะผมก็เลย ไม่ได้ผมก็เลยต้องตีคนเดียวนะเนี่ยก็ตีบ้านฟาโรห์ไป ถ้าเกิดเข้ามาเดี๋ยวผมถ้าเกิดเข้ามาแล้วคนตีบ้านหลังไหนผมจะช่วยตีนะ ทุกคนจะได้เกียร์ไปเล่นกันนะครับผมโอเคมาตี guild raid กันหน่อย ตัวกิลเลผมก็จับประมาณนี้นะ damage แรงๆไปตัว buff มีแค่ตัวเดียว buff มี damage นะผมก่อนหน้านี้ผมจัด มูนดูริยางนะผมนะแต่ว่า มันเอามาคือมันแค่ buff อะมันไม่ได้สร้าง damage มันคือไอตัวอมตะทีมผมก็มี ฮิเมะกับ ชิโนบุนะผมก็เลยเอา มูนดูริยางออกนะผมนะแล้วก็ใส่ ดารุมะเข้ามาแทนนะเพิ่ม damage เข้าไป โอเคเนี่ยทีมกิลเลคือเราควรจัดทีมควรจัด damage แล้วก็ตัว buff อมตะสักหน่อยนะ สักตัวสองตัวน่ะ แต่ buff อมตะขอถ้าเกิดจะให้ดีนะตัว buff อมตะก็ต้องมี damage ด้วยถ้าเกิดจะให้ดีนะ ผมก็ตีแบบนี้ทุกวันนะชีวิตผม <laughs> ทุกวันผมก็ตีแบบนี้ขึ้นเลยอ๋อแล้วมีคนถามนะในคอมเมนต์ว่าพี่ มิลิมกับ ใครนะมันชื่อว่าตัวอะไรที่มันมาพร้อมกันอ่ะเดี๋ยวผมไปดูให้ทุกคน มิริมกับ จำชื่อไม่ได้นะเดี๋ยวผมไปดูสมุดสะสมกันนะ ซานิ ปะวะนี่มิริมนะผมนะกับ เบนิมารุนะครับผมนะมีคนถามว่าอันไหน เปิด2ตัวเนี้ยมันเก่งไหมผมบอกเลยว่าเก่งทั้งคู่นะตัวนี้ก็เป็นใส่หัวพิษมี damage ธาตุไฟนะแต่ว่าติดตรงที่ว่า skill เขาไม่ทะลุอมตะเท่านั้นเองนะ skill แรกคือ ล้างผล buff ของศัตรูนะซึ่ง ล้างผล buff คือว่าลดหน่วยป้องกันลง 28,000 หน่วยนะแล้วก็ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรูก็ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูแต่ว่ามันไม่ทะลุอมตะนะถ้าเกิด skill เนี่ยใช้ตอนที่ถูก buff อมตะอยู่ก็จบเลยทุกคน นะซึ่งนี่แหละข้อเสียมันคือมันไม่ทะลุอมตะถ้าเกิดมันทะลุเอาอมตะผมบอกเลยว่าดีนะดีมากๆด้วยนะ skill 2คือสร้างความเสียหาย 2,400% นะสร้างความเสียหาย 30% เป็นเวลา10วิคือง่าย damage พิษอะก็เอา3ไปคูณ10ก็เป็น30เท่า หรือว่า 3,000% นั่นเองนะครับนะซึ่งถ้าเกิดถูกล้าง buff คือสมัยนี้นะตัวล้าง buff มันก็เยอะมากๆเลยทุกคน ผมก็เลย มันก็เลยดูแบบว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคือตัวล้าง buff มันเยอะมากๆทำให้ skill damage อันที่2ก็อาจจะติดยากหน่อยแต่ skill แรกก็ 2,400% ก็ถือว่า โอเคอยู่นะต่อมาคือขัดขวางการฟื้นฟูต่อเนื่องคือขัดขวางการคิวติดตรงที่ว่ามันไม่ทะลุอมตะแล้วความสามารถ hyper มัน กลางๆอ่ะผมว่าผมมองว่าตัวนี้กลางๆนะส่วน มิลิมเนี่ย damage หลักธาตุไฟได้เลย เพราะว่า skill เขาอ่ะมีทะลุอมตะทุกคน skill ที่2เป็นทะลุอมตะ damage 33เท่าหรือว่า 3,300% นะลดพื้นที่การใช้ทักษะของ skill ของศัตรูด้วยเนี่ย มันโอเคนะ ส่วน skill แรกก็เป็น buff เพิ่มพลังโจมตี buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็ buff cri นะแต่ว่าไม่ได้ buff อมตะนะถ้าเกิดว่าอมตะตัวนี้จะเป็นตัวที่ครบเครื่องมากซึ่งคล้ายๆกับชิโนบุแต่ว่าตัวเนี้ย มันไม่คล้ายตรงนี้ว่า skill เขากว้างกว่านะแล้วก็ธาตุไม่เหมือนกันตัวนี้เป็นธาตุไฟนะผมนะแล้ว skill มันคือกว้าง666จุดนะ กว้างมากๆทุกคนใครมีมิริมกับ เบนิมารุใช่ไหม เบนิมารุแนะนำให้ปั้นมิริมเลยแล้วก็เบนิมารุเอามาตัวเสริมทีมก็ได้แต่ว่าไม่ต้องปั้น max นะ แนะนำให้ใช้มิริมมากกว่าเบนิมารุนะครับผมนะ และความสามารถ hyper มันก็ดีกว่าด้วยนะฟื้นพลังคืนชีพได้ทุกคน โอเคประมาณนี้นะ มา เรามาเล่น stage event กันหน่อยวันนี้กะจะเปิดตัว5ใบดีไหมเนี่ย โอเคก่อนอื่นผมไปรอบนี้เป็น ศัตรูธาตุไม้ใช่ไหมเราก็ต้องเอาธาตุไฟไปยื้อ ธาตุน้ำเนี่ย3ตัว max หลักผมก็เอาไปด้วย นะ เอาธาตุไฟไปเยอะเลยทุกคน โอ้อันนี้ผม น่าถ้าเกิดใส่เกียร์ก็ดีกว่านี้นะ เอานี้ไปตีป้อม เมื่อกี้ผมไปแทนตัวแล้ววะ <laughs> ไปแทนเขาเฉยนี่ โอ้ อันนี้ก็ใช้ได้นะ ใช้ได้นะแต่ว่า PVP ไม่เท่าไหร่แล้วทุกคน อันนี้ไปยิงระยะไกลดีกว่าแต่ว่า PVP ไม่เท่าไหร่แล้วนะสำหรับตัวเมื่อกี้นะถ้าเกิดเป็น stage วิ่งหรือ stage อะไรก็ใช้ได้นะ นี่ใช้ได้อยู่ ไป เกียร์ไม่ต้องใส่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บดาวินชี2ตัวไม่ได้ ภาพอตะ ตัวนี้ลงเตือระยะไกล3ดาวธรรมดาแล้ว พวกนี้ก็ไม่มีตัวไหนน่าสนใจนะเฮ้ยตัวนี้ได้อยู่นะ ตัวนี้ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะเหมือนผมจำได้ว่าผม อัพตัวนี้เป็นร่างอันนี้ได้ป่ะอัลตร้าเดี๋ยวผมดูก่อน แต่ว่าจำผิดนี่ไง โอเคพวกนี้ผมเอาไปก่อนนะเดี๋ยวผมไปอัพเลเวลให้มันก่อนเคตันเรียบร้อย นี่ใส่ดีกว่าโอเค เนี่ยตัวก็ประมาณนี้นะ แค่นี้เลยเดี๋ยวผมขอไปอัพเลเวลก่อนอัพเลเวลไอตัวที่เลเวลยังน้อยๆนะเดี๋ยววันนี้ผมจะวิ่ง stage วิ่งนะมาดูว่าผมจะคุ้มอันไหนมากกว่าคือ stage วิ่งเนี่ยเราต้องรู้ก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าเราอะควรวิ่งในระดับไหนนะคือเราควรวิ่งใน ระดับยากหรือว่า ในระดับง่ายหรือว่าในระดับปกตินะถึงจะคุ้มที่สุดแล้วก็คุ้มกับตัวเราด้วยนะครับผมนะ เราต้องรู้นะ โอเคขอ เอากบนี้มายัดหน่อย ถ้าเกิดเรารู้แล้วนะครับนะเราก็จะ เล่นง่ายขึ้นนะ เราก็จะรู้ว่าเราควร ตั้งตัวไหนอยู่ เพราะอะไรเราควรแบบว่าเลือกโหมดไหนดีกว่าเราควรเล่นโหมดซ้ำโหมดไหนนะ ทำให้แต้มเราก็จะขึ้นง่ายขึ้นอย่างหนึ่ง อันนี้ปัญหาโลกแตกมากเลยเรื่องของ การใช้ auto click ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ผิดนะเพราะว่า ตัวเกมเนี่ยได้บอกแค่ว่าห้ามใช้ แอปพลิเคชันอะไรที่ไปดัดแปลงไฟล์เกมแต่ว่า auto click มันไม่ได้ดัดแปลงไฟล์เกมนะส่วนตัวผมว่าใช้ได้นะผมนะส่วนตัวผมนะผมว่าใช้ได้ โอเค ไป step วิ่งกันเลยส่วนตัวผมว่ามันใช้ได้นะ ส่วนพวกเกียร์เนี่ย ผมค่อยใส่ก็แล้วกันนะว่าเกียร์ผมยังน้อยๆอยู่นะ ผมค่อยใส่ดีกว่า นะส่วนตัวผมมองว่ามันใช้ได้นะ เราดูมาไป โอเค แล้วถ้าเกิดถามว่าตอนนี้ผมใช้ไหมใช้ บอกตรงๆผมบอกตรงๆแล้วว่าผมใช้นะ ผม เคยใช้ดีกว่าใช้ห้อนี้แล้วผมก็ไม่โดนแบนนะ ผมก็ไม่โดนแบนแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจริงๆแล้วคือมันไม่ควรจะโดนแบนทุกคนเพราะว่า มันคือการมันคือตัวช่วยอ่ะมันไม่ใช่ที่เขาแล้วมันไม่ใช่แอปที่ดัดไฟล์ ตัวเกมนะไป แปลงไฟล์ตัวเกมมันไม่ใช่ทุกคน แต่ผมเชื่อว่าตำนานเนี่ยเขาก็ใช้ ผมเชื่อเหมือนนั้นไม่งั้นโอ้โหคะแนนไม่ตันเขาว่าแล้วไม่งั้นคะแนนมันก็ไม่สูงหรอกทุกคนผมเชื่อว่าตำนานเขาก็ใช้นะ save ชีวิตก่อน โอ้ยมูมับหน่อย โอเค buff สวย โอเคผมวิ่งมาถึงไหน ผมจะลองเล่นโหมดง่ายกับโหมดปกติกับโหมดยากอยู่นะ โหมดปกติโอ้ไกล ผมยังอันนี้ไอตัว ไอส่วนของตัวใหม่ที่ผมเปิดได้ในคลิปที่แล้วอะที่เป็น7 ดาวผมยังไม่ได้ปั้นเพราะว่ากบผมยังไม่มีนะโอเคจบที่496ทุกคน 2004น่า2481ก็2500ตีง่ายลองโหมดยากดู มา ถ้าเกิดผมปั้นตอนนั้นแม็กแล้วปั้นตอนนั้นแม็กปั้นตอนนั้นเป็นร่างเอาตาแล้วผมก็จะมาใช้ในด่านนี้นะเพื่อ buff score คนอู้ ยาก โหมดยากก็ยากสมชื่อนะ นี่ขนาดตัวไฟยังตายเลยทุกคน สวยบัฟไป โอเค ปึ๊บสวย แต่ผมว่าผมน่าจะ เล่นโหมดปกติเหมือนเดิมนั่นแหละ save ชีวิตกัน อู้ยากไปเอามาตัดหน่อย buff หน่อยชิระบุชิระบุไม่ buff ตายเรียบร้อยมูลโดริยานบินแล้วทุกคน มูลโดริยานบินแล้ว เนี่ย ผมก็ เอาจริงๆนะปกติผมก็ใช้เอาตัวคลิกอยู่แหละ แต่นี้เรามาเล่นมือให้ดูนะ เนี่ยการเล่นคือเราต้องจัดทีมคือธาตุไม้อ่ะมันง่ายๆนะเราควรจัดทีมที่มีธาตุไฟให้ เราควรเลือกทีมที่มีธาตุไฟเยอะเยอะที่สุดนะ ครับผมนะ เราควรที่จะจัดทีมที่ มีธาตุไฟเยอะที่สุดทำให้เราจะฆ่ามันง่ายขึ้น 2600เพิ่มมานิดนึงนะ เพิ่มมานิดนึงแต่ว่าผมว่าผมตัดสินใจได้แล้วว่า ผมจะเล่นโหมดปกติแต่ว่าตอนเนี้ย รอ Ranger buff เนี่ยนะติดตั้ง Ranger buff โอ้ย ตั้งธรรมดาก็ buff เหรอ เฮ้ย ร่างธรรมดาก็ buff ผมเพิ่งรู้เพราะว่าปกติรอบ โคโรโบเนี่ยรอบธรรมดามันจะไม่ buff นะโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับการเล่น stage วิ่งนะผมนะเดี๋ยวเราเล่นอีกทีตอนโค้งสุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ มัน buff ใช่ไหมงั้นเราก็ใส่ไปเลยแทนตัวไหนดี ตัวนี้กัน โอเคเพื่อให้ buff คะแนนนะโอเคประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ วันนี้นะ ก็ขอฝากกิลด้วยนะใครก็ได้มากิลผมหน่อยตอนนี้กิลผมเหงามากเนี่ยคือผมตีคนเดียวน่ะไอ้พวกนี้คือผมตีคนเดียวหมดเลยนะเพราะว่าอะไรไม่มีคนมาตีด้วยทุกคนคือ2คนที่อยู่ในกิลผมก็เลิกเล่นไปละก็เลยจบเลย นะคือบอกว่าผมตอนนี้เหมือนกับผมอยู่กิลคนเดียวอ่ะขาดอีก กี่คนนะ7คนนะเราก็จะได้ของรางวัลฟรีแล้วก็ คนที่ยังไม่มีกิลก็ช่วยเข้าหน่อยนะ ช่วยเข้าหน่อยจริงถ้าเกิด เข้าได้แบบว่าโอ้โหผมจะขอบพระคุณมากๆตอนนี้ผมตีคนเดียว นะครับผมนะ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่าเขาออนเมื่อกี่วันที่แล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตั้งค่าปะนี่158วันที่แล้ว163วันที่แล้ว ครึ่งปีเลยมั้งเนี่ย เกือบครึ่งปีเลยทุกคน นะ เออ เอา มีคนโทรทุกคน ไหนผมให้ดูทีมเขา ทีมเขาสร้างมาในรอบนี่ไง รอบตัวบินเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ปีใหม่ ผมคิดว่าเขาโปรสิปีใหม่ใช่ไหม เฮ้ย แต่ว่าเขามีเกียร์ดีนะทำไมเขาถึงเลิกเล่นเนี่ย มือใหม่เลย ทีมแรกเอาตัว2ตัวนี้ออกนะ แล้วก็ เปิดในรอบนี้เอาตัวธาตุไม้เข้า ตัวแสงเข้า ถ้าเกิดเขาเล่นต่อ ถ้าเกิดเขาเล่นต่อนะ ผมว่าทีมอนาคตอีกไกลด้วยคน เพราะว่าเกมมีเกียร์7ดาวแล้วอันหนึ่งอ่ะ โอเคประมาณนี้นะผมนะ ส่วนอีกคนนึงก็โอ้โหเลิกเล่น คือถ้าเกิดเขาไม่เลิกเล่นอ่ะ คือ เขาน่าจะ โหดมากกว่านี้นะ เนี่ยก็เพิ่งเล่นไหม โอเคประมาณนี้นะผมนะสำหรับเกม Line Rangers นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่น stage event รัวๆก่อนนะ ผมจะได้เอาตัวมาเปิดกาชานะครับผมนะ ผมอยากได้ตัวธาตุแสงใหม่หรือไม่ก็ไอตัวเซลลี่ธาตุไม้ใหม่มากๆเลยทุกคนเพราะว่า skill มันดีมากๆนะ นะครับผมนะก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมในวันนี้ด้วยนะครับผมนะฝากกิลด์ด้วยนะ กิลด์ mallikagro นะ M M I L L A M A I L L K A G R O นะครับผม mallikagro นะครับผมนะก็ช่วยเข้าๆหน่อยเถอะนะช่วงนี้ คิวว่างด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลากันก่อนนะ มีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ได้อัดคลิปแบบนี้นานมากๆนะครับผม โอเค มีอะไรสอบถามกันได้นะครับผมนะ มีอะไรพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะ และอยากให้ผมไลฟ์สดเกมอะไร อย่าลืม บอกได้นะ อยากให้ผมไลฟ์สดเกมอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะผมจะไลฟ์สดให้นะครับผม ถ้าเกิดผมมีเกมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลากันก่อน คลิปหน้ามาเจอกันใหม่สำหรับเกม Line Rangers นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้มีคนโทรอีกแล้ว มี คนโทรอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ผมขอลากันก่อน สวัสดีครับ